เย็นทั่วร่ามหาสงกรานต์ เอส ไอ เอ ใจปล้ำจัดรถประมูลช่ำๆส่งท้ายก่อนหยุดสงกรานต์อาวันที่ สิบสอง เมษายนนี้ เอส ไอ เอ จัดใหญ่ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รวมกว่า หนึ่งพัน คัน รถสวยคัดพิเศษราคาเบาๆที่ เอส ไอ เอ สำนักงานใหญ่เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีอาหารและเครื่องดื่มฟรีพร้อมกิจกรรมวันสงกรานต์สุดพิเศษปาลูกโป่งตู้คีบตุ๊กตาเกมยิงปืนจุกน้ำปลาไอติมหลอดโบราณจับฉลากลุ้นรับ voucher ส่วนลดค่าดำเนินการลานประมูลรถยนต์มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทลานละ หนึ่ง รางวัลรวม สาม รางวัลและ voucher ส่วนลดค่าดำเนินการลานประมูลรถจักรยานยนต์มูลค่า ห้าร้อย บาทรวม สาม รางวัลสำหรับลูกค้า เอส ไอ เอ เท่านั้นสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 หรือ ไลน์ at เอส ไอ เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้